ลุงเพ็ญ
บัวบ่ยากหรอกไปซื้อเห็ดละโงกมาแล้วก็ใส่บัวหดแล้วก็ใบไม้ปกไว้ก็เกิดต้นละ
ช็อป ผัก จ้า
หาไปซื้อ
อันนี้หยัง
ต้นนี้เนาะ
มะเขือยาว
มะเขือขาวเจ้าพระยา
อืม
อันนี้พ่อค้าสองสามต้นนะ
ฮะ
ของยายเพ็ญ
ใส่เสียบ่ยากดอกใส่คือผมบอกกันนะ
พริกว่าวบ่ บักนาวพริกเอาบ่
เอาบะเขียอีหยังใส่น่ะมั้งเขียขาวเจ้าพระยาคือกัน
คือเก่าคือกัน
ถุงใหญ่ 20 บาทอันนี้ถุงน้อย10 บาท10 บาท
คือกันคือกัน
เออ
อันนี้เด่น
ว่าแต่บะเขียม่วงเง่าพุ่นห้อย
10 บาทมันมีหลายสไตล์หลายแพ็กเกจหลายรุ่น
บะเขืออันม่วงเท่าไหร่
อันนั้นบักไอ้เง่าเง่าอันเง่าอันเง่าเง่านี่กูนั้น35 บาท
อันนี้นี่กู
เอออันนี้เง่าเง่าฝรั่งนี่10 บาท
นี่หอดย่านี่กูมันยังฝรั่งบัดนี้
<laughs> เขาก็เบิ่งในแม่สีมันน่ะ
ต้นอันนั้นบ่มีว่าต้นทับทิมแหม
อันนี้บ่ <laughs> อันนี้ของโจ
อันนี้ของยายเพ็ญเบิดเลยนี่สี่ต้น
เออ
ต้นนี้เนาะ
ฮะ
โอ้ยแล้วแต่สิเอาหยังก็เอามาโลด
แพงนะ35นะนี่โกนะ <laughs> แต่ฝรั่งนี่10 บาท
จะได้หกต้นอ๋อ
คือบ่สองต้นโลด
อ๋อ
อันนี้ต้นเดียวว่า
สองต้นนำ60 บาทก็ได้
คือมีต้นแล้วเท่าใดนี่
10 บาท50 บาทให้หก
ยังไง อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนั้น
พริกไงสิบอก
บักพริกน้อยบักพริกน้อย
อันนี้ต้นเท่า
สาม
พริก
ไหร่กันค่ะ
ต้น
น้อย
10 บาทถ้า50 บาทให้หกเข้าใจบายัง50 บาทแถมหนึ่ง
50 บาทได้หกต้นไม่หน่อยเออหกต้นเอาหกต้น
ก็หลายแท้
โอ้ครับมาซื้อ2 บาทต้นก็ขายต้นละ
เอาบักเขียย่างสามต้น
มันจะเขียวหรือนี่อยู่
เชีย ขาว
ยาย
เดี๋ยว
ละสองต้นกระถางมาปลูกเอาซื้อเข่งมาปลูกเอา
เอาบักเขียย่างนับน่ะนะนั่นบักเขียย่างพุ่น ย่างขาวน่ะว่าจะทอดใส่ไข่ใส่พริกกะปิ
ไปเอาน้ำเจ้ากันเลยดอก
นี่ บุกอยู่แล้วว่ามันอันมันเป็นต้น
เฮียนข้างกันเด้อ
ขายกัน
ได้บักละมุก
จักต้นแล้วนั่น
ตลาดนัดดงเมี่ยง มีทุกวันที่22จ้า เดือนหนึ่งมีเที่ยเดียวเดะ ของขายหลายเลย ส่วนมากสิเป็นของใช้เนาะ ของใช้หลาย ของใช้เสื้อผ้า แล้วแต่
เพื่อใส่เจ้าเอานะ
เราก็เอานะแบะ ผักเต็มเลยพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ผัก หกห่อ50เอาซุมสลัดซุมหยังที่มันปลูกง่ายๆนะซุมนี้มันขึ้นยากซุมผักฝรั่งมันขึ้นยาก
รัดนี่
เอาสิเฮ็ดไอ้แปลงนานผักเราเออ
เอาซาดนี่เนาะ เอานี่เนาะ อันนี้ลองดูนะ
เออ เออ แล้วก็สลัดไปนะ สลัดผักกาดนะ สลัดผักกาด มาย่างมาทางพี้ตั๊ว สลัดแก้ว สลัดแก้ว
อันนี้
บ่ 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 ได้อยู่พุ้น สลัดแก้ว นี่สลัดแก้วนี่ สลัดแก้ว ผักกาดขาว อันนั้นสลัด อันนั้นผักกาดขาวอยู่ทางพุ้นละเพ่น
สลัดนำบ่
แล้วก็ผักกาดขาวนะ ชอบผักกันค่ะ เอาไปปลูก อันนี้ไม้เฮา